โจทย์ในลักษณะแบบนี้อย่าเพิ่งงงและตกกระจายนะคะ นี่สามเหลี่ยมตั้งค่ะ ก็คือคนนี้นั่นเอง นี่สามเหลี่ยมคว่ำก็คือคนนี้นั่นเอง เวลาเขียนเครื่องหมายเท่ากับเท่ากับเท่ากับแปลว่าเราจะจับคนนี้เท่ากับคนนี้ก็ได้ จะจับคนนี้เท่ากับคนนี้ก็ได้นะคะ ยังไงหาคำตอบได้อยู่แล้ว 7 ส่วนด้วย 2.5 นะคะ เท่ากับ 28 ส่วนด้วยสามเหลี่ยมตั้ง เขียนอย่างนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวจะหาสามเหลี่ยมตั้งได้ ต่อไป 7 ส่วนด้วย 2.5 นะคะ เท่ากับสามเหลี่ยมคว่ำหารด้วย 12.5 แบบนี้ เวลาที่เราเจอสามเหลี่ยมอยู่ด้านล่างตัวแปรอยู่ที่ตัวส่วนนะคะ จะเอาไปคูณหารอะไรก่อนอย่าพึ่งทำให้ตัวแปรเราขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อน วิธีการทำถ้ามันไม่ได้ติดเครื่องหมายบวกลบอะไรสามารถกลับเศษกลับส่วนพร้อม ๆ กันได้เลยแบบนี้ 2.5 ส่วน 7 เท่ากับนะคะ เท่ากับสามเหลี่ยมส่วนด้วย 28 ย้าย 28 ขึ้นไปนะคะ 2.5 ส่วน 7 นะคะ คูณกับ 28 เท่ากับสามเหลี่ยม 7 4 28 แล้วก็ไปคูณเอานะคะ 2.5 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่ จริง ๆ แล้ว 25 คูณ 4 2.5 คูณ 4 เป็นเลขที่ควรจำนะคะ อย่าง 25 คูณ 4 ใช้บ่อยมากตอนแปลงเป็นร้อยละกัน 25 คูณ 4 ได้ 100 2.5 คูณ 4 ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็ต้องเหลือ 10 สามเหลี่ยมตัวนี้เป็น 10 นะคะ ไปคูณเลขละเอียดละเอียดเองได้นะคะ ได้ 10 แน่นอน ตัวนี้นะคะย้ายขึ้นไป 7 ส่วนด้วย 2.5 นะคะ คูณกับ 12.5 แบบนี้เท่ากับสามเหลี่ยมคว่ำเพราะอะไร 12.5 อยู่ข้างล่าง ข้างล่างแปลว่าหารถูกไหม ย้ายขึ้นไปก็เป็นคูณประมาณนี้นะคะ ทีนี้เวลาการคูณเลขที่มันเป็นทศนิยม ทั้งเศษทั้งส่วนเลยนะคะ เน้นเลยนะคะ ถ้าตัวส่วนติดทศนิยมทำทศนิยมของตัวส่วนให้หายไปก่อน วิธีการทำทศนิยมให้หายไปสังเกตนะคะ เขาเป็นทศนิยม 1ตำแหน่งแสดงว่าให้เราคูณ 10 ไปทั้งบนทั้งล่าง เพราะ 10 มันมีเลข0 1ตัว เดี๋ยวมันจะทำให้ 2.5 นั้นกลายเป็น 25 ได้นะคะ ดังนั้นตรงนี้ออกมาก็จะเป็น 7 คูณ 125 เพราะว่าข้างบนก็โดน 10 ไปด้วยถูกไหม เวลาเราจะคูณเศษส่วนเนี่ย ถ้าสมมติเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง เราต้องเปลี่ยนแปลงทั้งเศษและส่วนนะคะ คูณ 10 ทั้งเศษและส่วนนะคะ ไม่ใช่คูณ 10 แต่เฉพาะตัวส่วนนะ ตัวนี้ส่วนด้วย 25 เท่ากับสามเหลี่ยม ต่อไปนะคะ 25 กับ 125 ค่ะ 25 1 25 25 5 125 7 5 35 แปลว่าสามเหลี่ยมคว่ำของเรามีค่าเป็น 35 ไม่จบนะ เพราะสุดท้ายเขาอยากได้ว่าถ้าสามเหลี่ยมตั้งบวกกับสามเหลี่ยมคว่ำหาร 5 มีค่าเท่าไหร่ สามเหลี่ยมตั้งเป็น 10 สามเหลี่ยมคว่ำเป็น 35 แล้วก็หาร 5 45 หาร 5คำตอบออกมาเป็น 9 ค่ะ แล้วก็จบข้อนี้แล้วนะคะ แล้วเจอกันข้อต่อไปค่ะ